พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
โปรเจกต์ในวันนี้หน่อยค่ะ หรือว่าพัฒนา
คุณพัดค่ะให้คุณพัดพูด
โอเค เออจริงๆวันนี้เป็น โปรเจกต์เหมือน grand opening ครับสองบริษัทใหม่ในเครือของพี่จี๊บนะครับเออบริษัทแรกก็คือเป็นบริษัทของพัทที่พัทเป็นคนดูแลนะครับเป็นเอ่อ community ใหม่ที่จะทำสื่อออนไลน์ให้กับศิลปินในเครือ LOVEiS นะครับก็จะมีการเปิดช่องการผลิตรายการ แล้วก็รับผลิตรายการเป็น production house ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ด้วย
และแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของพี่มิก เชิญค่ะ
เรามีส่วนร่วมยังไง
อ่ะเล่าสิ
เธอเล่าของเธอสิ
อะไรนะคะ คือก็
พูดเลยดีกว่า
เราเราพูดเราไม่ได้รู้เยอะไงเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพูดไปเรื่อย
เราเป็นผู้บริหาร
เดี๋ยวช่วยเสริมเดี๋ยวช่วยเสริมเดี๋ยว
อะไรนะ
วันนี้เราเป็นซี
ช่วยเสริม
อี โอ เป็นผู้บริหาร
ค่ะ
เออ
อาจจะไม่เหมือนก็คือค่ายนี้ก็เปิดขึ้นภายใต้มิกนะคะแล้วก็พี่
พี่จี๊บ
พี่จี๊บก็แบบว่าร่วมทำด้วยกันแล้วก็น่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะในวงการเพลงมากขึ้น
อะไรที่ยอมใจอ่อนมาเกิดค่าย จะเป็นยังไง
ตังเขาถึง
บางทีความจริงก็ไม่ต้องบอกเนี่ย
เขามาจีบเขามาจีบมิกยังไง
เขาไม่จีบ
คือทุนเขาใหญ่อะไรนะคะ
เขามาจีบเรายังไงเขามาจีบเรายังไง
เขาใหญ่
คือต้องบอกว่า อ่ะเราก็มีเวียนไปหลายแวะเวียนหลายค่ายแต่พูดตามตรงว่าค่ายนี้นะ แค่ตรงที่นั่งประชุมกันอ่ะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเราก็บอกว่าอ้าว
มันชนะใจ
ที่เนี่ยแหละที่สำหรับเรา
คือมี service ที่ดี
สวิตที่ดีมีขนมมีอะไรให้กินตลอดเวลาแล้วศิลปินของเราอ่ะจะไม่อดด้วย
เบอร์แรกคือใครครับเบอร์แรก
ใช่ อันนี้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ค่ะ
เขาไม่ยอมให้เป็นเบอร์แรก
เพราะว่าเบอร์แรกเดี๋ยวหาต่อไปเรื่อยๆเออเดี๋ยวเราจะเปิดออดิชั่นต่างๆเพื่อให้เด็กแยกกันเพื่อเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
แต่เนี่ยเขา standby ศูนย์จุดห้า เขาอยู่แล้ว
จริงๆพอคุยกับพี่จิ๊บแล้วเราเขานำเสนอยังไงบ้างหรือเขาต้องการอะไร
ยังไม่
ไม่ไปถึงก็ไปอวดเขาอย่างเดียว
อ๋อ
ว่าเรามีของดียัง
ใช่สัก ใช่ศักยภาพ
โอ้โห
คือไปถึงตอนแรกพี่จิ๊บก็น่าจะไม่ได้รู้จักเราตอนแรกเพลงเรายังไม่ได้ออกด้วยแล้วเราก็บอกเขาว่า
อ่า
เดี๋ยวคอยดูนะคะเดี๋ยวเพลงหนูดัง
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่จะมาง้อหนู
อ่า
ฉันอยู่ใน moment นั้น
แล้วก็จริงเรื่อง
เรามีความมั่นใจอย่างนั้นเลย
ไม่พูดไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าเราอยากให้เขาชวนมาอีกเพื่อเราจะได้ดื่ม
อ่า
drink อะไรแบบว่า
อ่า
ในนั้นเลยอะ
เขาก็คือกินฟรีอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วโชคดีที่เพลงมันดังนะคะ ไม่งั้นเขาก็ไม่โทรมาละ
ไม่แล้วตอนเขาโทรมาเขาว่าไงบ้าง
เขาไม่ได้โทรหาหนูเขาโทรหาผู้จัดการกับ
กับคุยกับทางฝั่งหัดด้วย
ให้ดู
ใช่ใช่ทางทางเขาก็พูดว่าถ้าเพลงหนูดังแล้วพี่ไม่รีบเซ็นอ่ะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะคะ
โอ้โห อ่ะแล้ว
ถ้าใน part ของเป็นผู้บริหารเดี๋ยวนี้จะต้องวางแผนยังไงบ้างสำหรับค่ายเรา
เออ
มีคนวางให้
จริงๆเรามีคอนเซ็ปต์หรือแบบ policy ของค่ายแล้วก็อยากเป็นแบบไหนยังไง
จริงๆหนูมองภาพรวมเป็นแบบหลายๆแบบเลย อะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่ะอ่ะคอนเซ็ปต์หรือ policy ครับ
คือคอนเซปต์หนูจริงๆหนูก็พยายามมองหาศิลปินหลายๆรูปแบบอะไร ก็ไม่ได้จำเป็นจะพูดกันตามตรงว่าบางทีอาจจะแบบ ไม่ได้จำเป็นต้องหน้าตาดีมาก แต่ก็ต้องมีเพราะว่าค่ายก็ต้องหาเงิน
ไม่กินศูนย์จุดห้าด้วย
ใช่เพราะ <laughs> คือมันต้องมีความตัวแม่
อ่า
เซ็กซี่
อ่า
สวย น่ารัก อร่อยกลมกล่อมอยู่ในคนเดียว
ใช่ ยากอ่ะไม่มีใครมาเบอร์หนึ่งได้หรอ
แล้วหลักเกณฑ์ล่ะคะหลักเกณฑ์ในการแบบว่าคัดคนเข้ามาอยู่ในค่ายเรา
อาที่เข้ามาอยู่
เราก็มองหลายอย่าง เพราะว่าจริงๆเราแอบ
ออดิชั่นไปแล้ว
เปิดออดิชั่นไปแล้ว แล้วก็มองเรื่องแบบเสน่ห์ charisma หรือแบบบางอย่างของน้องด้วย จริง ๆ ก็หลักๆด้วยก็เรื่องดวง เพราะมีคนหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆเราบอกว่าเดี๋ยวเอาดวงไปดูก่อนว่า match กับเราไหมก็จะมีเรื่องมูมาเกี่ยวด้วย
มีมันเข้าตาบ้าง
ศิลปินต้องเอาดวงไปก่อน
ใช่ค่ะ อาจจะต้องอาบน้ำมนต์หรือว่าเลิกดูฤกษ์ดูยามในการเข้ามาแข่ง
ถ้าถูกใจมากๆแต่ดวงไม่ถึงก็ไม่ได้
คือหลักๆเน้นดวงแข็งปะ
เออ
เขาได้
ดวงแข็งที่ทำงานกับพวกเรา
ไม่ดวงแข็งหรือจิตแข็ง
ติดด้วย
จิตแข็งด้วย
แล้วทำไมเราถึงให้เขาเป็นเบอร์แรกอ่ะ
เขาไม่ไปรับงานแล้วหนูจะเอาเงินจากไหนเข้าค่ายอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องดึงไว้ก่อน
คือ ใช่
หรือถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ย เบอร์หนึ่งของค่ายแต่ละค่ายเนี่ย คือตัวทำเงินเลยนะคะ
ใช่
คือตู้มตู้มค่ายรวยเอารวยเอาอันนี้
แต่เราคือตัวใช้เงิน
ตัวใช้เงิน
ให้ balance
นี่ไงเบอร์หนึ่ง
แต่ว่าเราก็ยอมรับในจุดจุดห้าของเรา
ใช่เพราะว่า
นี่ไงเบอร์หนึ่ง
ได้ดันได้ไหม
ศูนย์จุดหนึ่งค่ะ
ย่อลงมาอีก
ยังไม่ถึงหนึ่งจุดห้าเลย
เออ อย่างนี้แหละครับอันนี้มาในฐานะอะไร influ หรือ ศิลปิน
โนโนเป็น
รายการที่ดังที่สุด
ตัวอะไรตัวอะไร
รายการที่ดังที่สุดเป็นดีอะไร
หนูเป็นตัวว่าดีแม่
อ่า
ว่าแม่นี้ก็คือ ตัวแม่ดีว่า
เออ
อ่า
อ่ะในส่วนของ part กันบ้างดีกว่า part กับพีมันมีโปรเจกต์อะไรยังไง
ครับ ก็คือจริงๆ บริษัทมาซี่ครับเราผลิตรายการให้ priority ให้กับศิลปินในค่าย LOVEiS ก่อน แล้วก็พี่พีคเป็นศิลปินคนแรกของค่าย ที่เราดึงมาผลิตช่องให้ แล้วก็รายการแรกให้ครับ ชื่อว่า
จริงไหมซี
สิ่งไม่ซีสซึ่งคอนเซปต์รายการแล้วก็คอนเซปต์ทั้งหมดมาจากตัวพี่พีคเอง ใช่เขามาคุยแล้วก็คุยกับพี่จีบแล้วก็เริ่มผลิตเลยทันทีอ่ะเล่าให้เขาฟังทีรายการเรา
คือเรื่องอย่าง
หนูเลือก เลือกคือเป็นการที่หนูอยากทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเดบิวต์เป็นเป็น
take สอง take สอง take สองอ่ะก่อนที่จะไป
ก่อนที่จะมามาทำเพลงมาออกซิงเกิลนะคะหนูก็อยากทำตรงนี้แต่พอตอนทำเพลงไปเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำจนเราได้เจอมาที่อะค่ะพอคุยกับคุณทำรู้สึกว่า ถ้าหนูมีเพลง เราไม่อยากทำแต่ว่า ทำไปแล้วก็ มันน้อยหรือมันแบบทำแล้วมันแบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะเราเราไม่มีความแบบ ประสบการณ์เรื่องยูทูบเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาเจอคุณทำสุดท้ายก็เลย อ่ะมารวมทีมกันทำด้วยกัน
แต่กระแสของรายการเราก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากๆเลยสำหรับการเลือกเพลงที่หลายคนคิดว่า มันจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอบางเพลงมันพยายามมาก
มีหลายคลิปเลย
คือหลายเพลงที่ร้องยากแล้วนักร้อง ตามร้านนึกออกปะที่เขาต้องโชว์อะ คือผ่านไปได้เลยเพราะเพลงนี้ยากมากแต่ไม่เกินขนาดของซิด
แต่พี อ่า
ซิดทำให้มันแบบดูง่ายไปหมด
คือทุกวันนี้หนูไม่ได้ขายอะไรแล้วนะคะเพราะว่าต้องรอโค้ชเพลง
อ่า
มันเยอะมากก็ต้องจำเนื้อจำทำนองแล้วด้วย
อ่า
skill เราก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเราต้องใช้ความพยายามสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือตั้งใจมากๆนะคะ
อ่า อ่า แต่แต่คนก็เอ็นดู
ปีนี้เลื่อนหน้าเป็นศูนย์จุดสอง จากศูนย์จุดหนึ่งขึ้นมาศูนย์จุด
เพราะ
ก็
สองแล้ว
ซึ่งเขาตั้งใจมากนะครับเวลาถ่ายจริงไหมซีครั้งนึงเนี่ยจะถ่ายประมาณ
<laughs>
สองถึงสาม เทปแล้วก็อัดเพลงแยกอีกประมาณหกเพลง
โอ้โห
เขาใช้เวลาในการเตรียมเพลงทั้งหมดอะค่ะสามวันเพื่อท่องเนื้อแล้วมาถ่ายแล้วก็พักอีกวันหนึ่งคือวีคหนึ่งไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ่า
หนูก็เลยทุ่มเทกับรายการนี้
ใช่คืองานที่หลายๆโปรเจกต์ไปนั่นคืองานที่โคตรมีคุณภาพ
อ่าแล้วแขกรับเชิญที่เราเลือกมานั่งกับเราก็ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะก็
แต่ละคน
มีโอกาสได้เจอศิลปินรุ่นพี่ เยอะเริ่มเยอะแล้วค่ะก็ดีใจที่เขาก็แบบมีบางคนอยากมาออกด้วยแม่นี้ก็มาแล้วเหลือเออค่ะ
อ่า
แล้วพี่เอิร์ธมีคิวไหมครับให้ศูนย์จุดหนึ่ง
คือพี่พีคทำงานทุกวันแต่ว่าหนูทำงานวันเดียว
มันเลยยังไม่
ยังไม่แมทช์กันใช่
มันไม่ match กัน
มันก็เลยไม่ได้ตรงสักที
ใช่
เขาหายใจ
ถ้าไปที่ปีหน้า
หายใจที่ผม
<laughs>
แต่แต่
ใน MARZY ก่อนนะครับ MARZY ปีนี้เออเราผลิตรายการมาทั้งหมดสามสี่รายการแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่ๆจะได้ดู
อ่า
teaser รายการใหม่ของปีนี้อีกสองรายการใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของการรับผลิตในส่วนของ part เอ่อ production house เรามีไปรับผลิตให้กับ The Styler ของพี่แอนเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ผลิตให้กับศิลปินคนอื่นๆเพิ่มขึ้นปีนี้ก็เดี๋ยวจะมี ศิลปินในค่ายอีก สามสี่ คนที่ต่อคิวมาให้เราผลิตรายการแล้วก็ช่อง
อย่างในส่วนของรายการใหม่มันมันยังเป็นแนวที่ต้องเกี่ยวกับลิงก์กับเพลงไหมหรือว่ามันทั่วไป
ไม่เลยครับ ไม่เลยครับก็รายการใหม่ที่จะได้ดูในวันนี้ก็มีทั้งรายการผีรายการที่เราเอาคนอื่นที่ไม่ใช่ศิลปินในค่ายมาเป็นพิธีกรหลักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อวนเวียนให้ช่องมันหลากหลายมากขึ้น ครับ
ความที่คอนเทนต์ในตลาดตอนนี้มันเยอะมากๆเลยถ้าคิดว่าอะไรที่มันจะถูกมาที่มันจะออกมาเป็นตลาดแล้วแข่งกับรายการอื่นได้
จริงๆจริงๆนะวันนี้ครับพัดว่าจุดแข็งของ MARZY เลยคือหนึ่งเรามีศิลปินที่แข็งแรงมากๆแล้วก็เอามาทำคอนเทนต์อันนี้คือที่หลักที่เราตั้งใจเปิดบริษัทนี้มานะครับแล้วก็ส่วนคอนเทนต์นะครับพัดเชื่อว่าทีมของเราเต็มที่มากๆแล้วก็พัดอยู่ในออนไลน์แบบเอ่อแปดปีเก้าปีแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้บริษัทขับเคลื่อนไปได้
อ่าแล้วในส่วนของ
เพลงเรา
ค่ายเพลงเรา
ของค่ายหนูก็ไม่เมื่อกี้เขาปีว่าเขาเริ่มมีศิลปินแล้ว
ศิลปินเบอร์หนึ่ง
ใช่
เมื่อกี้แอบคุยแล้ว <laughs> ศิลปินในปีนี้ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่นหกพัน
นี่มันจะออกยังไง
ออกทุกวัน
เพื่อให้มันดูใหญ่เพื่อให้มันดูใหญ่มันดูเวอร์
ลูก อ่าให้มันใหญ่ก่อน
ปล่อยเพลงวีละเพลง
ใช่ ใช่เป็นวิละเพลงที่ปล่อยออกมา ก็สำหรับใครที่ติดตาม นะคะ One Love นะคะ ก็ไม่อยากคุยอะไรมาก เพราะว่าเป็นคนที่ลงมือทำแล้วก็ทำออกมาดีมากจริงๆ
เออ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เราเรามั่นใจในตัว
ดูหน้าเอิร์ธกันดูหน้าเอิร์ธ
เรามั่นใจในตัวศิลปินเบอร์ที่เราหลักมันขนาดไหน
มั่นใจ ศูนย์จุดห้า เท่า
เต้าศูนย์จุดห้าหรอ
เจ้าศูนย์จุดห้านั่นแหละ
จริงจริงจะมีเพลงของเขาบ้างไหมที่ไปไหน
เขามาเตอบอกว่าเขาอยากมีเพลงเต้น
ใช่
เขาอยากมีเพลงเต้นเต้นเพลงยั่วๆเพราะว่าเห็นบอกอุ้ยแม่แม่มีเพลงเต้นเลิศๆอ่ะอยากมีบ้างเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นกับตาว่าเต้นเป็นยังไง
มีเพลงเร็ว ใช่
นะฮะเดี๋ยววันนี้เขาจะเต้นครั้งแรกดูเป็นการขยับเขยื้อนร่างกาย
ใช่
เราจะมาดูกันว่าใช่เราจะมาดูกันว่าการเคลื่อนตัวของเอิร์กและปลาอานนท์อะไรจะแรงกว่า
เออเอากดดันไหมเออ
จริงๆเออกดดันไหมกดดันไหมกับการที่เขาคาดหวังว่าเราจะต้องเป็นศิลปินเป็นหน้าเป็นตาของค่าย
ก็กดดันเพราะว่าเราก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
อ่า
แต่จริงก็ไม่กดดันมากเพราะว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่า
กดดันนะครับดี
ดันเราเพราะว่าเราอยากจะเป็นตัวแม่เบอร์หนึ่งไง
อ่า
เป็นนักกีตาร์เขา
แต่ตอนนี้เราเป็นศูนย์จุดห้าอยู่
อ่า
เราต้องพยายามพัฒนาฝีมือร้องสดหรือแม้กระทั่งรับงานอะไรอย่างเงี้ย
ไปทานข้าวก็รับนะฮะ
ให้ทางค่ายภูมิใจ
จริงๆเราอยากจะบอกน้องที่จะมาเป็นศิลปินค่ายเราต้องมีความสามารถ
หนูคิดว่าทุกคนที่แบบว่าที่ชอบด้านร้องเพลงอ่ะหนูเชื่อว่าทุกคนมีแบบ เสน่ห์ของตัวเองเนาะบางคนอาจจะแบบร้องเก่งพูดเก่งอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองมาแบบออดิชั่นกันเพราะพี่มิกเขาเลือกจากแบบว่าจากความมีเสน่ห์ตรงนั้นจริงๆไม่จำเป็นต้องร้องเพราะมากไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีมากอะไรเงี้ยใช่
ใช่
กว่าจะได้ไอ้เพลงเราของตัวเรามาเรามันยากเขาด้วยความไอ้น้องเออด้วยความที่เพลงเราก่อนที่มันดันทำมาตรฐานที่สูงมากเออ
ค่ะ คือ ยากไหมแม่ แม่เป็นคนทำ
ไม่อย่าเบลอ
เราเป็นคนเล่น
แม่เป็น แม่เป็นคนทำ
กำลังนึกอยู่
หล่อนว่ายากไหมเออ
ก็ไม่ยากหรอกแล้วแต่คนชอบ
เออ ถ้าหล่อนชอบง่ายเขาก็ว่าง่าย
เอ อ
แล้วกดดันไหมหลายคนคาดหวังว่ากลับมามันจะต้อง
ไม่อยาก
มันต้องขึ้นไปอีก
คือหนูว่าหนูไม่กดดันหนูคิดว่าถ้าเกิดว่าหนูชอบอะยังไงหนูก็ปล่อยเพราะว่าเริ่มจากตัวเราชอบก่อนถ้าเรา happy พี่มี happy ปล่อยมาคนจะชอบไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบเพลงแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะดีใจถ้าทุกคนชอบมากๆใช่
โดยเฉพาะผู้ชาย
ใช่
จากนั้นศิลปินเบอร์แรกน่าจะเป็น
ผู้ชาย
คำตอบคุณพี่เหรอ
ไม่เราแอบ เราแอบคุยไว้แล้วบอกว่าถ้าสมมติเรามีเด็กมาออดิชั่นแล้วคนนี้หล่อมากเรา taste มากอ่ะให้ปัดไปอยู่ค่ายอื่นค่ายเพื่อนบ้านเพื่อเวลาจีบกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไปดูกินเด็กในค่าย
ใช่
ไม่ไม่ได้ผมมากินไก่วัด
ใช่ไม่กินไก่วัด
อ๋อนี่คือแผนการตลาดใช่ไหม
ใช่
ดูหน้าพีคือพี่เรื่องเหรอ
เราปัดไปบ้านเพื่อนบ้านก่อน
อ๋อคือพี่มิกเอาเข้าใจแล้วทำไมพี่ต้องมาตรงนี้
เอาฝากฝาก
อ่ะสุดท้ายแล้วให้แต่ละฝั่งฝากว่าติดตามอะไรกันบ้าง
ฝาก
โอเค
อ่ะเธอฝาก
ทำอะไร
ฝาก
เธอเดี๋ยวเปิดมีออดิชั่นเดี๋ยวมีออ
ติดตามได้
ก็
ดิชั่น
ก็เดี๋ยวมีออดิชั่นก็น้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาโชว์ความสามารถหรืออยากมาเป็นศิลปินในค่ายก็อดใจรออีกแป๊บนึงนะคะแล้วก็
รอประกาศ
ปลายปีนี้เห็นเขาว่ากันว่าเดี๋ยวจะมีปล่อยเปิดตัวศิลปิน
อืม
ในค่าย
นะ
ถ้าทันนะคะ
ต้องทันค่ะ
อันนี้เพิ่งต้นปีเอง
ต้องทันส่วนปาร์ตี้ครับก็ฝากช่องหลักนะครับของทาง LOVEiS ก็คืออารีสัมพันธ์นะครับแล้วก็ฝากช่องที่เราไปผลิตให้นะครับทั้งสไตเลอร์ทั้งของพี่พีคเองพีชยานะครับแล้วก็ฝากติดตามว่าปีนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติม
อ๋อแล้วก็ฝากดู เอ็ม วี เพลงใหม่ด้วยนะคะ
ใช่
โอ้วันนี้เขามีโชว์ซิงเกิลใหม่ของเขาด้วยนะคะ
โอ้ยูทูบโอเคพอขายของเลย
ไปแล้วก็มี
ปากกาโชว์ที่แรกวันนี้นะคะ
จะปล่อยแล้ววันที่ ยี่สิบแปด นี้ค่ะปล่อยจริงๆแล้วค่ะ
ปล่อยจริงฮะ
ปล่อยปล่อยแล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้หนู perform ไทยเก๊กนะคะรอ
ชนะแล้วได้แล้ว โอเคค่ะ
ขอบคุณ
นะคะ